ของดูแลกันให้ดีนะจะากพุ่งนีไปไหนนะถึงถึงเออ่ไปไหนนะอยู่นี่เยอะช่วยกันก่อนเพียงแต่เขามาเยอ้วันดีแน่วันดีด้วยดิคอย ี่ม่ก็ไม่ได้ยิ้มไได้ยินนะไข่เด้ยเน่ยมันมนอายุเยอะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ไม่ได้เยไม่ได้เย

ใหเดินข้เยเดินรอบแล้วมาแล้ไปประกาศก่อนนะทำไมประกาศการแข่งแรงว่าโดนสะเก็ดระเบิดอ๋อเราไปเราไราไป้อาะมีแล้วคย่างเบียวกาลังจะออกจากปัดช้อน่าออมนองแต่ว่าเรื่องใหม่ๆจะเจอเรื่อยๆจะเรื่องถูกครับแต่ยกไว้เรื่องเดียว คือเรงยนเนใช่ใจะไมเข้าใช่ใช่อายรอยเก่ยอไ่นางีไม่เป็นทีเไม่นยมีอ่ยิ่งนประจักบัตรแทนแลใอันยทุอ่าให้มีโชคมีลานะคะ mở chân ra. ăn. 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 ถ้่เราเปถึงมาได้เลยครับเขาอยู่ที่อื่นเราให้กับป้าเ้าจ่มาหลาชี้ถ้าเห็นปวกมให้เพยคอับาเอารางวัลมาให้มาตั้งเื้ก่อนเนี่ยอน่ขาดอได้มแ้วสิบแ้วสิบไก่แก้0เก่งเลยสวัสดีค่ะ ต้นไม้อยู <le> ่ฮะแข็งแรงเนาะแข็งแรงเดี๋ยวายทีก็ร้อยเือเแข็งแรง็งมากยาจมาเยี่ยมนะอายุร้อยปีนะคะท่นเราจะมา่อบลูกให้ทหลังไปเลืเก็บกลับบ้านไปก่อนเหมนเคสที่เคสอนุนแหละ